ตัวนี้ตัวนี้เหลือสิ เหลือก็เอาไว้สักก้อนมืออื่นมีอีกอยู่ อืมว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ เอาบัดนี้ใหญ่เท่าจับ ฮะ เอาเลี้ยวไปกบมึงเลยเด้อเบิ่งเลยเด้อ เอาก็คำถวายเอามาจับบาตรหลวงพ่อพระครู เอาจับใส่กันเชิญเชิญครับเชิญ ตั้งอกตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทธินัง วัตเมธานัง อาสาวะ ขยวหังโหตุ ทานังเม อนาคเต มุลกาเล ศีลทานัง ปรมังสุขัง อิมัง สุปัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะปุเชมะ อิมานิมายังพันเต มัตตกะภัตตานิ สัปปริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร พร้อมจตุปัจจัย กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ถ้ารับแล้ว ขอให้เกิดประโยชน์ แก่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีคุณแม่พัวธรรมสุนาเป็นต้น ขอกุศลอันนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัย ในพระนิพพาน ในอนาคตการ ไปเบื้องหน้า นนเทิน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิถวาย
เออบัดถวายท่านแล้ว ว่า สุทินั่งแล้วถวายท่านแล้วก็อนุโมทนานั่งบุญกฐินไปไงไปไงพี่น้องบ้านเฮา อนุภิบาล เตรียม ของให้ท่านมันต้องขึ้นเหมือนได้คันว่าสิไปแล้วคันว่าเตรียมใส่ยามใส่ เอามาบ่ได้ลืม คันว่าใส่ยามไว้หยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังต้องเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วแต่มันขึ้นไว้ ห่อนี่คือว่าสิได้มากก็ต้องหาอยู่ว่ามันเจ้าอยู่ไสแน่นี่มันหลายโพดคันคันบ่มาบ่ได้มันต้องออกออกไปเรื่อยๆ คันบ่ออกบ่เขามันต้องออกไปเรื่อยๆจนเขามา เออ เพิ่นบอกว่าเฮาสะสมบุญนี่ล่ะบุญเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดถึงแล้วบุญกฐินมหากฐินบ่มีเด้ บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งก็บ่ทันมีแต่อยู่บ้านก็บ่ทันมีคือกันเด้ ขอทางอำเภอจักสิได้คือบ่ได้ทางจังหวัดเพิ่นจัดการให้อยู่ โทรไปหาเลขาเพิ่นก็ดีใจนำบ้านเฮานี่ล่ะได้เฮ็ดได้ เออเห็นถามถ้าข่าวว่า เจนี่ตาทอนเพิ่นไปเอาบุญกฐินบ้าน โนนภิบาล ก็เลยว่าเออดีเพิ่นมีบุญบารมีได้เฮ็ดได้สร้างก็เลยมาร่วมบุญนำ เป็นบุญมหากฐินร่วมเอ่อลูกเผิงลูกเทียนนำไว้นี่ไม่ใช่ละหน่อยหลายก็ว่าเป็นหยังตาตาตาไทยอืมคันบ่มีโควิดก็สิบ่มีปัญหาดอกเรื่องกฐินนั่นน่ะ โยมย่านโควิดกรุงเทพบ่กล้ามา โทรไปหาเราก็ว่าบ่ อดแต่ก่อนปีนี้ต้องอดว่ามั้ง บ้านเฮาก็ให้ดีใจนำกันนั่นล่ะมามื้อนี้ก็เห็นพี่น้องมาหลาย ก็โมทนานำคนนี้ไม่ใช่ทุกคนทุกคนเด้อ ได้มีลูกหลานบวชผู้หญิง เออสมหวังนี่ล่ะผู้ไปอยู่นั่น กอกน้ำแจกกันผู้นี้ล่ะกอกน้ำบ่ไหลกับผู้นี้ล่ะจัดการให้เลย ขอเอื้อนใส่ตลอดนะ รับพรอย่าน้ำเด้อให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงห่างจากโรคระบาดโควิดโคโรนาเมื่อมาไกล ไล่มันหนีของอปีตะไลไปนี่มีตลอดปลอดภัยทุกตนทุกคนเด้อ ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติอิติตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา จันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภ วันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโก ธรรมวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโก ภลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพะทา ทุกขโรคภยเว ราโสกา สันตุจุปัฏฐวา เน กา อันตรายาวิวินาสันตุจเต ชะสะ ชยสิทธิทานังลาภังโส ติภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังพุทธิ จยาสวัสตวะโส จ ยุ จะจิ วะสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเว นะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโส ทิภ วันตุเต ปฏิทังหายโยนิทุปินตาปาตังปฏิเตวามิ
เทวตวายนะมะทาย
ยานามิ
นะมัตตกาย
ยานามิพุทธายะ ยาวะเทวะอิมัสสะกายะสะทิยายาปนายะ
เอ สุ
ปะติยาปัญจริยานุหายะ
เอ
เอปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังอุปเทสามิ
ยา
ตา จะเมภเวสติอนวัตตาจะภัสสุวิหารโรตา ติ
เอาบัดนี้เอาโต๊ะเข้ามาบัดนี้เออ เอาโต๊ะเข้ามาชุดนึงเออเอา ผ้าเข่ามา ถวายหลวงพี่ให้หลวงพี่ได้ฉันบัดเนี่ย เอาพระหันเออหลวงพ่อสิโอ้หลวงพ่อปลัด โอ้ยเนาะ เออหลวงพี่ก็ไม่ได้อยากเท่าไรหลานชายสักยังมีขาดเนาะ โอ้ โอ้เออหลวงพ่อเขาบอกนะบัดนี้เออหลวงพี่อยากถามกันหรือว่า เอาหลวงพี่ก็หลวงพี่เอาหลวงพี่ปลัดนะสุภชัย เออ โอ้ยเจ้าก็เห็นตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะ เอาเอาเข้ามาเอาท่านผอบัดนี้โอ้ย ว่ามันคือบ่ถึงบัดนี้เป็นมุมแล้วบัดนี้ ตายแล้วเอา ทีแล้ว อ่านั่นเอาอันนี้มันก็ได้นี่เอาเออเอาพ่อพ่อพ่อเออบัดนี้ เอาเก้าอี้ตัวนี้ออกมา